สวัสดีครับลูกเพจ เอส ซี บี พบกันเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็จะมีมาแจ้งข่าวนะครับ เรื่องเพจนะครับ ผมจะมีอยู่ สี่ เพจนะครับ มีเพจ เอส ที บี Sport Shop นะครับ แล้วก็ เอส ที บี Shop นะครับ แล้วก็ เอส ที บี ชุดออกกำลังกายนะครับผม ขายส่งปลีกราคาโรงงานนะครับผม และ YouTube ก็เหมือนเดิมครับ เอส ที บี Sport Shop ขายส่งชุดกีฬาราคาถูก เว็บไซต์ก็ เอส ที บี สปอร์ต ดอท คอม นะครับ เยี่ยมชมได้ครับผม มี สี่ ช่องทางครับในการเยี่ยมชมครับ ทั้ง สี่ เพจนะครับ ทั้ง YouTube และเว็บไซต์เนี่ย สี่ เพจเนี่ยชื่อ เอส ที บี Sport Shop เอส ที บี Sport และ เอส ที บี ชุดออกกำลังกาย เป็นเพจเดียวกันนะครับ แจ้งข่าวไว้นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มาสินค้าเข้าใหม่เหมือนเดิมครับ อ่ะ กล้องแพนนะครับ สินค้าเข้าใหม่ครับ เหมือนเดิมแน่นๆนะครับ ทักเข้ามาได้ครับ เรามีแอดมินคอยตอบนะครับผม เบอร์โทรติดต่อโดยตรงนะครับ ก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม โต้งนะครับ ชื่อผมเลย แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับ คุณส้มนะครับ มี สองเบอร์นี้ติดต่อได้โดยตรงครับ หรือกดมาตามลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วเข้าแอดมาเลยครับ ผมจะเจอในไลน์ พิมพ์กดเข้ามาทักทาย หรือกดเข้ามาสอบถามได้โดยตรงเลยครับ ผมจะให้รายละเอียดได้ง่ายครับ หรือจะช่องทางแชทเพจก็มีแอดมินคอยตอบนะครับผม ก็ไม่มีครับ มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ แล้วก็มีแจ้งข่าวสารนะครับผม ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิม ส่งไว ส่งชัวร์ต้อง เอส ซี บี Sport Shop เอส ซี บี Shop นะครับผม แล้วก็ เอส ซี บี ชุดออกกำลังกาย ขายส่งชุดกีฬาราคาถูกราคาโรงงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีเลยครับ เห็นสินค้าเข้าใหม่แล้วครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ